ข่าวด่วนล่าสุดในวันนี้ 29 มีนาคม 2568 พายุฤดูร้อนจะกระทบภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก เตรียมรับมือและพื้นที่ถัดไปในวันเดียวกันได้แก่ภาคเหนือภาคกลาง และภาคใต้ตอนบน สภาพอากาศของประเทศไทยจะเป็นเช่นไรในอีก 15 วันล่วงหน้า มาอัปเดตปริมาณฝนที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ให้กำลังใจ และหากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กดแชร์ให้พี่น้องท่านอื่นได้ทราบ พลาดไม่ได้ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมด เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากแมวสุขสันต์ทันข่าว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับแมวสุขสันต์ทันข่าวรายงานสภาพอากาศกราบขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ส่งคอมเมนต์มาใต้คลิปวันนี้สภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้างแลกเปลี่ยนสภาพอากาศใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
อัปเดตล่าสุดในวันนี้ข่าวด่วนกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศวันนี้วันแรก 29 มีนาคม 2568 ที่พายุฤดูร้อนกระทบประเทศไทยโดยบางพื้นที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและอาจมีลูกเห็บตกได้เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางคืออากาศหนาวพัดลงมาจากประเทศจีนปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทะเลจีนใต้ด้านทิศตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับผลกระทบมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนจึงทำให้มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงนี้ซึ่งเป็นอากาศร้อนชื้นอากาศเย็นมาช้อนรับความชื้นแล้วจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองขึ้นขอให้พี่น้องทุกท่านเตรียมรับมือระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองและหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงไว้ด้วยส่วนพี่น้องเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลโดยมีไม้ค้ำยันและเตรียมป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรรวมทั้งสัตว์เลี้ยงฟาร์มสัตว์ของท่านให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรงวันที่ 29 มีนาคมภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกได้รับผลกระทบดังต่อไปนี้ภาคเหนือจังหวัดพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางได้แก่ลพบุรีและสระบุรีภาคตะวันออกนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและจังหวัดตราดพี่น้องบริเวณประเทศไทยเตรียมรับมือในวันที่ 30 จะเป็นวันที่พีคที่สุดมีพายุฝนฟ้าคะนองกระจายพื้นที่มากยิ่งขึ้น ภาคเหนือได้แก่จังหวัดตาก แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ วันที่ 30 มีนาคม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอีก ได้แก่จังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางได้แก่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกได้แก่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ซึ่งบริเวณดังกล่าว ด้านหน้าเทือกเขาจะมีลมกระโชกแรง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝั่งตะวันออกตอนบน เริ่มมีฝนลดลง เพราะจะมีมวลอากาศเย็นเป็นอากาศแห้ง พัดลงมาปกคลุม ทำให้ด้านหน้าเทือกเขาของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เริ่มมีฝน ส่วนภาคเหนือจะเป็นด้านฝั่งตะวันออกของภาคเหนือ รวมทั้งภาคเหนือตอนล่างด้วย พี่น้องบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก วันนี้จะมีฝนเกิดขึ้น ในวันพรุ่งนี้ยังมีฝนตกต่อเนื่องพร้อมกับมีลมกระโชกแรง เพราะช่วงกลางวันจะมีอากาศร้อนอบอ้าว ส่วนใหญ่พายุฤดูร้อนจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำค่ะ ส่วนภาคใต้ในวันที่ 30 มีนาคม จะมีฝนเกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ 2 จังหวัดภาคใต้ตอนบน วันที่ 31 มีนาคมจนถึง 1 เมษายน จะมีฝนตกได้บางพื้นที่ โอกาสที่จะมีพายุฝนฟ้าคะนองนั้นก็เริ่มลดลง วันที่ 31 ถึง 1 เมษายน เหลือภาคเหนือภาคกลาง และภาคใต้ ภาคเหนือได้แก่เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร ส่วนใหญ่จะเป็นด้านหน้าเทือกเขา ภาคกลางได้แก่อุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคใต้ เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงวันที่ 31 มีนาคมจนถึง 2 เมษายน จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก เคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออก อ่าวไทย และภาคใต้ ลงสู่ทะเลอันดามัน และจะทำให้ภาคใต้เกิดฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง ลักษณะคล้ายกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เคลื่อนผ่านบริเวณดังกล่าวค่ะ ลักษณะอากาศของประเทศไทยในวันนี้ 29 มีนาคม 2568 ในแต่ละภาคยังมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด อุณหภูมิเกินกว่า 40 องศาเซลเซียสบางแห่งค่ะ บริเวณภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฟ้าหลัวในช่วงกลางวัน วันนี้จะเริ่มมีพายุฤดูร้อนกระทบบริเวณตอนล่าง พิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ อุณหภูมิช่วงเช้าวันนี้ต่ำสุด 17-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 36-40 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนและมีฟ้าหลัว มีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่เกิดลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งในจังหวัดบึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิในช่วงเช้าต่ำสุดอยู่ที่ 22-26 องศาเซลเซียส สูงสุดอยู่ที่ 34-38 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปมีฟ้าหลัวและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 37-40 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองประมาณ40% ของพื้นที่ มีลมกระโชกแรงบางแห่ง ในจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 25-28 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-37 องศาเซลเซียส ลมใต้พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนฟ้าคะนอง20% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 33-36 องศาเซลเซียส โดยลมตะวันตกเฉียงใต้ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองประมาณ10% ของพื้นที่ ส่วนมากจะตกในจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 24-26 องศาเซลเซียส และสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ 1 เมตร บริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีฟ้าหลัว เกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งในวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าประมาณ 26-28 องศาเซลเซียส สูงสุดประมาณ 35-39 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมใต้ พัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัปเดตฝนสะสมจากโมเดลของ ECMWF ในช่วงเช้าวันนี้ 29 มีนาคม มวลอากาศเย็น เส้นไอโซบาร์ที่ 1012 จนถึง 1014 ยังพาดผ่านอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ช่วงเช้าวันนี้ และบริเวณประเทศไทย จะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนไอโซบาร์ที่ 1012 ถึง 14 ช่วงประมาณ 10 นาฬิกาหลังจากนั้นลมตะวันออกเฉียงเหนือจะพัดเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทย บริเวณจังหวัดนครพนม มุกดาหาร สกลนคร อำนาจเจริญ กาฬสินธุ์ เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้นและมีลมกระโชกแรงก่อนเลยค่ะ โดยลมฝ่ายตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดเข้าปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก เริ่มตั้งแต่จังหวัดนครพนมค่ะ อำเภอเมืองนครพนม ปลาปาก วังยาง นาแก เรณูนคร และธาตุพนม จังหวัดสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร โพนาแก้ว โคกศรีสุพรรณ เต่างอย ภูพาน กุดบาก นิคมน้ำอูน กุสุมาน พันนานิคม จังหวัดมุกดาหาร มีฝนตกเล็กน้อย แต่จะมีลมกระโชกแรงเกือบทุกอำเภอ เริ่มตั้งแต่บ้านใหญ่ อำเภอเมืองมุกดาหาร ดอนตาล นิคมคำสร้อย หนองสูง คำชะอี และดงหลวง ส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ จะเป็นตอนบนของอำนาจเจริญ ได้แก่ชานุมาน ปทุมราชวงศา เสนางคนิคม ส่วนอำเภอพนา อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ยังมีท้องฟ้าโปร่ง ช่วงประมาณ 10 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกา หลังจากนั้นฝนจะเคลื่อนตัวจากบริเวณมุกดาหาร นครพนม สกลนคร เข้าสู่บริเวณจังหวัดยะโสธร อำนาจเจริญ ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ค่ะ เตรียมรับมือฝนตกเล็กน้อยแต่จะมีลมกระโชกแรง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ ลืออำนาจ หัวตะพาน เสนางคนิคม จังหวัดยะโสธร เริ่มตั้งแต่ เลิงนกทา ไทยเจริญ กุดชุม ทรายมูล อำเภอเมืองยะโสธร ป่าติ้ว คำเขื่อนแก้ว ส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ เริ่มตั้งแต่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ได้แก่ อำเภอนาคู เขาวง ห้วยผึ้ง กุฉินารายณ์ นามน จังหวัดร้อยเอ็ด มีฝนเกิดขึ้นด้วยค่ะ ในจังหวัดร้อยเอ็ดได้แก่เมยวดี หนองพอก โพชัย โพนทอง เสรภูมิ ร่องคำ เชียงขวัญ ทุ่งเขาหลวง ทวัดบุรี จังหวัดกาฬสินธุ์ ช่วงบ่ายจะมีฝนเกิดขึ้นโดยเป็นฝนเล็กน้อยแต่จะมีลมกระโชกแรงครบทุกอำเภอ มหาสารคามตอนบน ชื่นชม เชียงยืน กันทรวิชัย โกสุมพิสัย อำเภอเมืองมหาสารคาม วาปีปทุม อำเภอแกดำ บรบือ โกสุมพิสัย กุดรัง ส่วนที่นาเชือกยังมีท้องฟ้าโปร่งค่ะ เข้าสู่เวลาประมาณ 16 นาฬิกาฝนจะเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าปกคลุมบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดอุดรธานี เริ่มตั้งแต่อำเภอสร้างคอม อำเภอเพ็ญ พิบูลรักษ์ หนองหาน ประจักษ์ศิลปาคม ทุ่งฝน บ้านดุง อำเภอไชยวาน กู่แก้ว ศรีธาตุ กุมภวาปี ฝนจะตกเล็กน้อยจนถึงจังหวัดหนองคาย ได้แก่อำเภอเฝ้าไร่ รัตนวาปี โพนพิสัย ส่วนจังหวัดบึงกาฬคาดว่าปริมาณฝนแทบจะไม่มีกันเลยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือด่านแรก จะมีฝนเริ่มตั้งแต่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีจะมีฝนในช่วงประมาณ 17 นาฬิกา โดยเป็นฝนเล็กน้อยตอนบนของอุบลราชธานี ได้แก่ เขมราช นาตาล กุดข้าวปุ้น โพไซ ตระการพืชผล ศรีเมืองใหม่ โขงเจียม ตาลสุม เหล่าเสือโก้ก ม่วง 30 ดอนมดแดง เขื่องใน อำเภอเมืองอุบลราชธานี ส่วนศรีสะเกษจะมีฝนกันเล็กน้อย ที่ยางชุมน้อย ราศีสไลศิลาลาด บึงบูร โพศรีสุวรรณ เมืองจันทร์ อุทุมพรพิสัย อำเภอเมืองศรีสะเกษ กันทรารม บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนจะลดลงเข้าสู่เวลาประมาณ 20 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ ส่วนภาคอื่นๆในวันนี้ ปริมาณฝนที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนั้น จะกระทบได้เพียงบางเบา ในวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด และภาคใต้จะมีลมฝ่ายตะวันออกพัดเข้าปกคลุม ส่วนภาคตะวันออกจะมีฝนเกิดขึ้นที่จังหวัดสระแก้ว บริเวณตอนล่างของสระแก้ว ได้แก่ วังสมบูรณ์ คลองหาด วังเย็น เขาฉกรรจ์ อรัญญประเทศ ส่วนจังหวัดจันทบุรี เริ่มตั้งแต่สอยดาว โป่งน้ำร้อน เขาคิชกูฏ แก่งหางแมว นายายอาม ท่าใหม่ มะขาม อำเภอขลุง อำเภอเมืองจันทบุรี และอำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดตราดเป็นฝนเล็กน้อยบางเบา เริ่มตั้งแต่บ่อไร่ เขาสมิง อำเภอเมืองตราด แหลมงอบ เกาะช้าง ส่วนที่คลองใหญ่จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางจนถึงค่อนข้างมาก และมีลมพัดแรงด้วยค่ะ เกาะกูดจะมีฝนตกและจะมีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวนค่ะ ภาคใต้ สัญญาณฝนบริเวณภาคใต้เริ่มตั้งแต่ประมาณ 15 นาฬิกา ได้แก่จังหวัดระนอง จะมีฝนเกิดขึ้นตอนล่างของจังหวัดระนอง ได้แก่อำเภอสุขสำราญ กะเปอร์ อำเภอเมืองระนอง และละอุ่นเป็นฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายวันนี้ ส่วนที่ตะกัวป่า พังงา คุระบุรี กระปง ท้ายเหมือง ทับปุด อำเภอเมือง และตะกั่วทุ่ง จะเป็นฝนเล็กน้อย ส่วนจังหวัดภูเก็ตคาดว่าจะมีฝนโปรยได้เท่านั้นค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ชุมพร จะมีฝนกันได้เล็กน้อย โดยชุมพรจะเริ่มฝั่งตะวันตกของจังหวัดชุมพร สวี ทุ่งตะโก หลังสวน ละแม พะโต๊ะ สุราษฎร์ธานี ตั้งแต่ท่าชนะ ชัยยา วิภาวดี คีรีรัตน์นิคม บ้านตาขุน อำเภอพนม เคียนซา พระแสง ชัยบุรี ส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชฝั่งตะวันตก และจังหวัดกระบี่จะมีฝนตก มีทิศทางของลมค่อนข้างแปรปรวน จังหวัดกระบี่ปกคลุมทั้งจังหวัดเลยค่ะ ปลายพญาอ่าวลึก อำเภอเมืองกระบี่ เขาพนม เหนือคลอง ลำทับ คลองท่อม เกาะลันตา จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมีฝั่งตะวันตกได้แก่ ถ้ำพนรา ฉวาง พิปูน ช้างกลาง ทุ่งใหญ่ นาบอน ทุ่งสง บางขัน ส่วนจังหวัดตรังค่ะ จะเป็นฝนเล็กน้อยกระจายตัวค่ะ รวมทั้งจังหวัดพัทลุง จังหวัดตรังจะมีฝนตกในเกณฑ์เล็กน้อยจนถึงปานกลางตั้งแต่รัศดาห้วยยอดวังวิเศษ เมืองตรังสิเกา นายง กันตัง ย่านตาขาว หาดสำราญและปะเหลียนค่ะ พัทลุงฝั่งตะวันตกมีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยในช่วงบ่ายประมาณ 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ตั้งแต่ป่าพยอม ศรีบรรพต ศรีนครินทร์ กงหลา ตะโหมด ป่าบอน ส่วนควนขนุน อำเภอเมืองพัทลุง เขาชัยสน บางแก้ว และปากพยูนนั้น จะมีฝนได้เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็น จังหวัดสตูล มีฝนเล็กน้อยกระจายตัวโดยปกคลุมกันทั้งจังหวัดในจังหวัดสตูลค่ะ ฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นตั้งแต่ทุ่งว่าละงูมะนัง ควนกาหลง ท่าแพ ควนโดนและเมืองสตูล ปริมาณฝนจะตกหนักจะอยู่ที่บริเวณฝั่งตะวันตกของจังหวัดสงขลา เริ่มตั้งแต่อำเภอรัตภูมิ หาดใหญ่ บางกล่ำ คลองหอยโข่ง สะเดา นาทวี และสะบ้าย้อย ส่วนบริเวณฝั่งตะวันออกของจังหวัดสงขลาจะมีฝนบางเบาเช่นที่จะนะและเทพาค่ะ ภาคใต้ตอนล่างฝนจะตกหนักอยู่ที่จังหวัดยะลาและนราธิวาส ตกหนักมากที่สุดจะอยู่ที่เบตง ในจังหวัดยะลา เบตง ทานโต บันนังสตา กรงปีนัง ฝนตกหนักส่วนที่บริเวณตอนบนของจังหวัดยะลาได้แก่ยะหา อำเภอเมืองยะลา รามัน กาบัง จะเป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ จังหวัดนราธิวาส ฝนจะตกหนักฝั่งตะวันตกใกล้กับประเทศมาเลเซีย ได้แก่ศรีสาคร จะแนะ สุขีริน และอำเภอแว้งค่ะ บริเวณประเทศไทยจะมีฝนเกิดขึ้นในวันนี้เป็นวันแรก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดฝนในช่วงค่ำคืนด้วยค่ะ ของวันที่ 30 มีนาคม เริ่มตั้งแต่ 1 นาฬิกาจนถึงช่วงเช้า ขอให้พี่น้องภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางฝั่งตะวันออกเตรียมรับมือในวันที่ 30 พื้นที่สีแดงฝนจะตกหนักในวันที่ 30 ได้แก่ อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ตอนบนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 30 จะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะภูผาม่าน สีชมพู ชุมแพ เวียงเก่า หนองนาคำ อำเภอภูเวียง หนองเรือ อุบลรัตน์ บ้านฝาง และอำเภอเมืองขอนแก่น จะมีฝนกระจายตัว และที่บ้านไผ่ อาจมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่ขอนแก่น อำเภอพระยืน มัญจาคีรี บ้านแฮด โคกโพชัย บ้านไผ่ อำเภอชนบท โนนศิลา จะมีฝนตกหนักบางแห่งในจังหวัดขอนแก่นค่ะ ส่วนมหาสารคาม เริ่มตกหนักตั้งแต่ตอนบนของมหาสารคาม ชื่นชม เชียงยืน โกสุมพิสัย กันทรวิชัย อำเภอเมืองมหาสารคาม อำเภอแกดำ กุดรัง บรบือ วาปีปทุม นาเชือก นาดูน ยางศรีสุราษฎร์ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม คาดว่าจะมีฝนตกหนักด้วยค่ะ พื้นที่สีแดงที่อาจเกิดขึ้นในช่วงประมาณ 6 นาฬิกาของวันที่ 30 จะมีฝนตกหนักในจังหวัดอำนาจเจริญครบทุกอำเภอเลยค่ะ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากที่เขมราช จังหวัดอุบลราชธานีตอนบน ส่วนจังหวัดสุรินทร์ ศรีสะเกษจะมีฝนตกหนักบางแห่ง อำเภอศิลาลาด บึงบูรสนม ศรีขอรภูมิ อำเภอเมืองสุรินทร์ กระสัง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ อำเภอนางรอง จะมีฝนตกหนัก อำเภอพระพลาชัยจะมีฝนเล็กน้อย อำเภอละหานทรายบ้านกรวด ปะคำ เสริงสาง จะมีฝนเล็กน้อย จังหวัดนครราชสีมา อำเภอด่านขุนทด สีคิ้ว อำเภอเมืองโนนสูง พิมาย ประทาย จักราช โชคชัย คอนบุรี วังน้ำเขียว เฉลิมพระเกียรติ จะมีฝนตกหนักโดยเฉพาะที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติค่ะ ส่วนที่สีคิ้วจะมีฝนเล็กน้อย ปากช่องจะมีฝนเล็กน้อยด้วยเช่นกันค่ะ ภาคกลางฝั่งตะวันออก อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี สระบุรี ลพบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าวันที่ 30 ภาคตะวันออกนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา และใกล้กับแนวชายฝั่งชลบุรี ระยอง จะมีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ 30 ค่ะ เข้าสู่ช่วงบ่ายของวันที่ 30 ปริมาณฝนจะเคลื่อนตัวมาปกคลุมที่ภาคกลาง ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ซึ่งแนวโน้มปริมาณฝนในวันที่ 30 จะมีมากที่สุด เข้าสู่วันที่ 31 ปริมาณฝนจะตกหนักบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือตอนล่าง ภาคใต้ตอนบนจะมีฝนตกหนักในวันที่ 31 ช่วงบ่ายจนถึงค่ำ ลักษณะอากาศของประเทศไทยจะมีมวลอากาศเย็นปะทะกับความร้อนชื้นเช่นนี้ ตั้งแต่วันที่ 29 มีนาคม ไปจนถึงประมาณวันที่ 2 เมษายน หลังจากนั้นในวันที่ 3 เมษายน มวลอากาศเย็นจะเริ่มอ่อนกำลังลง แต่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเคลื่อนผ่านบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้จะมีฝนตกหนักบางแห่งตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์จนถึงนราธิวาส โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนเป็นต้นไป จากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก หรือพายุลูกเล็กๆ คือหย่อมความกดอากาศต่ำลูกเล็กที่เคลื่อนผ่านนั่นเองค่ะ เข้าสู่วันที่ 5 เมษายน ที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก มีโอกาสเกิดฝนกลับมาตกใหม่อีกครั้ง และความชื้นที่ได้จากลมฝ่ายตะวันออกนี้ จะทำให้ประเทศไทยมีความชื้นสะสมต่อเนื่อง ไปจนถึงประมาณวันที่ 11 มีนาคมค่ะ
แมวสุขสันต์ทันข่าวขอขอบคุณแฟนข่าวทุกท่านที่ติดตามรับชมพยากรณ์อากาศกับแมวสุขสันต์ทันข่าว วันนี้ขอลาพี่น้องไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ